สวัสดีครับ ครับผม ในความเชื่อของผมนั้นผม เชื่อว่าเทวดาหรือว่าสวรรค์นั้น มันอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะครับ คือที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่แบบมิจฉาทิฏฐิที่ มิจฉาทิฏฐิหรือว่าพวกไม่มีศาสนานะครับหรือ แต่ผมนับถือศาสนาพุทธนะครับซึ่งในความคิดเห็นของคนศาสนาพุทธส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าสวรรค์หรือว่าเทวดามีจริงนะครับ แต่คือ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ผมเป็นคนที่แบบไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงแล้วก็อยากทำอะไรอยากทำชั่วอะไรก็ทำเพราะว่ากลัวเพราะว่าจะไม่ต้องตกนรกหรือว่าขึ้นสวรรค์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือ ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับมันเป็นหนังสือที่ฝรั่งเขาเขียนมามันมี3ภาคนะครับคือมันหนาเท่านี้นะก็คือหนังสือเล่มนี้นะเขียนโดย เขาเรียกว่าอะไรดี ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่เคยทำงานกับนาซาผู้ที่เคยอยู่ที่ Area 51 ซึ่งขึ้นชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะครับ คือ เขาในหนังสือนะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย คือจริงๆเขาไม่ได้สื่อสารก็ด้วยภาษาที่เราสื่อสารนะก็คือเขาจะใช้จิตเขาเรียกว่าคุยกันทางจิตก็คือปากไม่ต้องขยับก็คืออ่านใจอีกคนหนึ่งได้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ พูดมาตอบโต้มาโดยการที่ปากเขาไม่ขยับเพราะฉะนั้นมันเป็นการสื่อสารกันระหว่างจิตจิตกับจิตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยไม่มีคำว่าแก่แล้วก็ไม่มีคือมันหน้ายังอ่อนเยาว์เสมอนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็คือ ในเขาเรียกว่าอะไรดิดาวที่มนุษย์ต่างดาวบางดาวเนี่ยเขาอยู่เนี่ยก็คือมีแต่ความสงบทุกอย่างทันสมัยหมดไม่มีการฆาตกรรมไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการ กระทำฆาตกรรมหรือว่าผิดกฎหมายแบบ ฆ่ากันไล่แทงกันแบบเนี้ยที่ผิดกฎหมายพวกเนี้ยมันจะไม่มีเลยโลกที่เขาอยู่หรือว่าดาวที่เขาอยู่มันจะสงบสุขมากๆอยากกินอะไรก็เพียงแค่เขาเรียกว่าอะไรมันมีการวับมาหากันเช่นว่าเราอยากกินพิซซ่ามันก็จะวับมาวุบนะการวับก็คือมันจะมาวางหน้าของซึ่ง ถ้าเราย้อนกลับเข้ามาดูในพระพุทธศาสนาของเราก็คือพระอรหันต์ที่เขา สามารถที่เขานั่งสมาธิจนบรรลุเนี่ยเขาสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาเหล่านี้ปรินิพพานไปหรือว่าเขาเหล่านี้เสียชีวิตไปเขาอาจจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งที่เป็นอีกดาวเคราะห์หนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเพียงความสงสัยนะครับแล้วก็ มันก็มาสอดคล้องจริงๆเนาะเพราะว่าพระอรหันต์หรือว่าพระที่เขานับถือหรือว่าที่เขานั่งสมาธิจนบรรลุญาณขั้นสูงเนี่ยเขาสามารถสื่อสารทางจิตได้นะครับซึ่งก็ไปตรงกับที่มนุษย์ต่างดาว สองเนี่ยที่ว่า ที่ว่าการเขาอยากกินอะไรมันก็จะวับมาหาหรือว่าการเขาอยากกินอะไรเพียงแค่ว่าอยากกินพิซซ่าเราพูดออกมาใช่ไหมมันก็จะมีการวุบมาหานะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ไป เหมาะกับที่ในตำราที่เขาว่าสวรรค์เนี่ยอยากกินอะไรเพียงแค่นึกก็ออกมานะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไกลตัวเมื่อก่อนคือเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าโทรศัพท์สามารถสั่งด้วยเสียงใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องที่แบบไกลตัวมันเป็นเรื่องที่แบบวิเศษวิสา มากๆนะครับ แต่สมัยเนี้ยผมว่ามัน คำว่าสวรรค์มันอาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่แบบมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากกว่าเรา มันอาจจะไม่มีพลังแบบ ออกมาอย่างที่เราคาดคิดแต่มันอาจจะมีอุปกรณ์อะไรเสริมเข้าไปแล้วก็เขาสามารถออกมาได้ มันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็คนสมัยก่อนที่แบบเขาว่าเขาวาดฝันไว้ว่าเทวดาขี่ม้าบินลงมาเนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่มันทันสมัยแต่คนสมัยก่อนเขาไม่เคยเห็นสิ่งที่ทันสมัยเช่นโทรศัพท์เขาไม่เคยเห็นไงเขาก็เลยว่าวาดว่าเป็นตัวช้างเป็นอะไรที่มีปีกอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นลงมาในยุคสมัยเนี้ยเราอาจจะไม่ไปวาดฝันว่าม้าบินได้อะไรบินได้มันอาจจะไม่มีเราอาจจะวาดฝันเป็นยานอวกาศอีกแบบหนึ่งเราจะอาจจะวาดฝันแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะมาลงมาตั้งแต่สมัยก่อนลงมาในโลกมนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนแต่คือคนที่พบเห็นเขาไม่เคยโลกของเขายังเป็นโลกที่ล้าสมัยมากๆยังขี่วัวขี่ควายยังแบบนั้นก็เลยเขาเห็นก็เลยว่าเฮ้ยเป็นล้อเกวียนเป็นอะไรที่เทวดาเขาขับขี่กันอ่ะคืออาจจะเป็นยานเป็นเหล็กหรือเปล่าแต่เขา ในชีวิตของเขาเห็นแค่ล้อเกวียนเขาก็เลยมาเอาแบบมามีล้อเกวียนมีปีกมีอะไรเขาใส่จินตนาการลงไปคนที่ได้เห็นกับคนที่วาดเขียนอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันเพราะว่าไม่ใช่คนเดียวกันเนาะมันก็เลยจินตนาการไม่เหมือนกันผมว่า คำว่าสวรรค์อ่ะมันอาจจะเป็นอีก ดาวเคราะห์หนึ่ง ที่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่เขามีวิวัฒนาการที่เขาทันสมัยกว่าเรามันอาจจะไม่ใช่สวรรค์อย่างที่เราเคยวาดลงในนวนิยายแบบนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับช่วงนี้ผมดูสารคดีเกี่ยวกับฝรั่งเยอะแล้วก็มันก็มีหลายๆทัศนคติหรือว่าใน มันยังมีอีกหลายอย่างที่ผม ความคิดแปลกๆที่ผมอยากจะพูดลงนะครับก็รอฟังกันนิดหน่อยนะครับคือถ้าพูดการเมืองอะไรบางสิ่งบางอย่างก็คนอื่นเขาทำมาแล้วแต่นี่คือลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าความคิดเห็นเป็นยังไงอาจจะตรงกับผมหรือเปล่าหรือว่าขัดแย้งหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับ